สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan Jumpa มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสก็เฮอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน มีแต่ความโชคดีเด้อค่ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ นั่งแฮงกับเอื้อยอยู่นำเนือเฮือน มา อุปกรณ์ประจำบ้านค่ะ หม้อกาแฟ ถ้วยกาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟถ้วยเก่า กับบรรยากาศแดดอุ่นๆค่ะ แดดกำลังออกดอก แดดอุ่นๆ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นเด้อค่ะเด้อ ข้างนอกนะ กะถ้าน่ะไปนั่งข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเด้อค่ะ คันซั้นเป็นไข้ มา กินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan Jumpa ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางนี้ก็เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกค่ะ อุณหภูมิก็ลงต่ำขึ้นสูงเนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งก็มีหลายฤดู แล้วแต่สภาพภูมิอากาศเด้อค่ะ บางคลิปเอื้อยเว้าอากาศดี เพราะว่า 2 ชั่วโมงต่อมา หรือว่าครึ่งชั่วโมงต่อมา เพราะว่าเป็นฝนลงน้ำลง เพราะว่า <laughs> เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ ก็เว้าตามที่ว่าเฮา ณ โมเมนต์ ณ จุดนี้ว่างั้นเถอะปะ ถ้ามันอากาศดีเนาะ ก็เอื้อยก็มีความสุขค่ะ สดชื่น แดดอุ่นๆผ่านกับกระจกเนาะค่ะเนาะ ก็แฮปปี้ ก็ได้คุยกับเพื่อนๆแม่นบ่ค่ะ พ้อกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็เกือบคู่มื้อนะคะ เว้นแต่ว่ามื้อเหลือที่ว่าออกบ้านเช้าเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเฮามีแขกมานอนนำซี้นะคะ เพิ่นมาหาเพิ่นมาเยี่ยมก็บ่ได้ลงเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ก็บ่แม่นว่านำมาลงอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้ามีแขกก็ต้องได้เทคแคร์กันว่างั้นนะไป ต้องมาคุยกันแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่านะมานั่งอัดแต่คลิปกินกาแฟก็ เอื้อยก็บ่ได้ทำดอกค่ะ เว้าตรงๆ อ่ะ กาแฟหอมๆชื่นใจ ชื่นใจค่ะ กาแฟดำเด้อจ้ะเด้อ เมื่อกี้เราไปนั่งอีกมุมหนึ่ง เพราะว่าแสงเข้ามาสะท้อน อันนั้นเป็นแบบภาพมันก็เลยบ่คมเนาะค่ะเนาะ เป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามุมเฮาเอื้อยนั่งหันหลังเฮอซี้ค่ะ ก็เลยย้ายมามุมนี้ค่ะ แดดก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ มื้อเหลืออากาศแดดออก ลมพัด บ่มีฝนก็เป็นอากาศที่ว่าเป็นอากาศดีค่ะ เป็นอากาศสดชื่นไปเลย ลมก็พัดอยู่เด้อค่ะ ข้างนอก ลมพัดเย็นๆ ว่าถ้านั่งข้างนอกมันก็นั่งได้หรอกค่ะ มันประมาณ 14-15 องศาตอนนี้ แต่ว่าก็ต้องหาเสื้อหนาๆ เสื้อแด่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตอนบ่ายๆ ค่ะ เอื้อยก็นะออกไปข้างนอก งานบ้านเอื้อยก็มีทำอยู่เด้อค่ะ รีดผ้า <laughs> รีดผ้าค่ะ เมื่อวานนี้ซักผ้าสองเทื่อ เอาเส่อเครื่องอบเนาะค่ะเนาะ เครื่องอบแห้งนะคะ เอาออกมา อันผ้าเช็ดตัวก็มาพับเส่อตู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวิถีชีวิตแม่บ้านแม่นบ่คะ ก็มาพับเส่อเรียบร้อย บัดนี้เสื้อตัวผู้เจ้าแด่ เสื้อแฟนแด่ มันต้องได้รีดค่ะ คันเอาพับ เอื้อยมันบ่ชินเนาะค่ะเนาะ นะพับเส่อมันเป็น อันนั้นก็เฮาบ่เคยทำว่างั้นนะปะ บ่เคยเฮ็ด เพราะว่าต้องมารีด ก็ต้องได้รีด ก็เป็นตะกร้าพุ้นเด้อค่ะ <laughs> เป็นตะกร้าเสื้อ อันเสื้อผ้ามันทำงานอีกต่างหากค่ะ ที่ว่าไปซ่อยหมู่เฮ็ดงาน ก็เอื้อยก็แยกซักต่างหาก อันนั้นก็บ่ต้องรีดก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเป็น เพิ่นก็บอกอันนี้ก็บ่ต้องรีดเฮา เพราะว่าลางเทื่อเอื้อยก็รีดเฮอค่ะ ลางเทื่อเห็นมันยุ่ยยี่เนาะค่ะเนาะ มันอันนั้นเฮาเพิ่นก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็วิถีชีวิตแม่บ้าน แฟนเอื้อยก็บอกว่าบ่ต้องรีดดอก เพราะว่าอันนี้เฮาบ่ได้ไปหาเพิ่น ว่าไปอันเฮ็ดงานอันกับหมู่ ซ่อยหมู่เพิ่นเฮ็ดบ้านค่ะ เพราะว่าหมู่เพิ่นกับหมู่เอื้อยนี่แหละค่ะ เพราะว่าสนิทกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นอายุน้อยกว่านั้นแฟนเอื้อยตุ๊กตา เพิ่นซื้อบ้านใหม่ก็เลยพากันไปซ่อยกันทุบค่ะ หลายอาทิตย์แล้วเด้ค่ะ ซื้อบ้านมาทุบค่ะ <laughs> เอื้อยก็เคยเล่าให้ฟัง ก็คิดแล้วก็อยากหัวเนี่ยค่ะ คนเฮานี่ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ ถ้าน่ะเว้ากันตรงๆ ก็บ้าน ลางเทื่อบ้านงามๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับความรู้สึกของเอื้อยเด้อค่ะเด้อ มันก็บ่แปลกหรอกค่ะ ถ้าว่าคิดอีกทีก็ว่าเพิ่นบ่มัก เพิ่นมักแต่ตัวบริเวณบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวบ้านเพิ่นบ่ชอบค่ะ มันก็เป็นไปได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปได้ล่ะค่ะ มันบ่แม่นว่าเป็นไปได้ มันต้องเป็นไปได้ เพราะว่าคนเฮามันชอบบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาเบิ่งก็ แต่เอื้อยมันคิดเสียดาย เอื้อยตุ๊กตา เพราะว่า หรือว่าเฮาเป็นรุ่นที่ว่ารุ่นอัน รุ่นเดอะบ่ ก็บ่แม่นเนาะค่ะ รุ่นคนโส เพิ่นเป็นวัยรุ่นซี้ค่ะ วัยรุ่นประมาณ 40 เนาะค่ะเนาะ 40 ย่าง 40 ซี้นะคะ แล้วหน้าที่การงานเพิ่น เพิ่นมีอันศักยภาพที่จะทำได้แบบสบายๆ ว่างั้นเถอะปะ ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นนะคะ ก็บ่ว่าดีเจอนำเด้อค่ะที่เว้านี่ ดีเจอนำค่ะที่ว่าอันทุกคนไปได้ด้วยดีเนาะค่ะเนาะ การดำรงชีวิตก็แต่ละคนก็แตกต่างกันว่างั้นเถอะปะ เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟัง เพราะว่ามานั่งกินกาแฟนะบ่แห้งเว้าแต่เหลือเพิ่น เจ้าว่าเอ้ยตุ๊กตาเจ้าจักตะเหลือว่านั่งซื่อๆอยู่ว่าก็มีเด้อค่ะลางคลิปก็ได้เอ้ยก็ได้เอ้ยยังใส่เอ้อฟัง ก็แฟนเอ้ยก็ไปซอยอันหมู่เนี่ยบอกค่ะเพิ่นก็ ขอร้องเนาะค่ะเนาะก็ไปซอยกัน ก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ค่ะซื้อบ้านก็มาทุบ ทุบออกหมดเลยเด้อค่ะ <laughs> ข้างล่างนี่ทุบออกหมดเลยค่ะอัน เพิ่นว่าแต่กำแพงบอกกำแพงบ้านบอกค่ะกำแพงบ้านที่ว่าเป็นตัวบ้านขึ้นนี่ ไม่เหลือสักอย่างค่ะ เอาใหม่หมดเลย เอ้ยก็ไปเบิ่งนะคะแฟนเอ้ยก็พาไปเบิ่งอันอาทิตย์ก่อนนั้น อาทิตย์ก่อนมัน พอดีแฟนเอ้ยโดนอัน เว้านำตาเนาะค่ะเนาะตาที่เพิ่นโดนนั้น เศษเหล็กเข้าซิค่ะเพิ่นเลยหยุด3มื้อบ่ไปเพิ่นก็ตกกระใจเด้อค่ะหมู่เพิ่นเอ้ยแฮ่งตกกระใจเอ้ยตุ๊กตาก็แต่ว่าบ่ได้กระโตกกระตากเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ดวงตามันก็สำคัญเนาะค่ะเนาะของแต่ละคนแต่ดีที่ว่าแฟนเอ้ยว่ามันบ่เป็นแต่เยอะแต่ว่าเพิ่นรู้สึกระคายเคือง เพิ่นก็เลยไปหาหมอตาค่ะ ไปหาหมอตาอาทิตย์นั้นก็ไปตรวจ3เทื่อเลยนะคะ ไปฮอดเพิ่นก็หยอดตาแล้วก็เฮอมาอัน มันเป็นอัน อุปกรณ์เทคนิคเพิ่นเนาะค่ะมีการจ่อลูกตาที่ว่าที่มันเป็นสว่านนะคะแต่ว่ามันเป็นของทางแพทย์ เอ้ยก็นั่งเบิ่งเอ้ยเข้าไปเบิ่งนำค่ะเพิ่นขอเพิ่นว่าเลยเข้าไปเบิ่ง ก็แล้วก็อันใส่ยาชาเนี่ยค่ะ ก็ ใส่ยาชาอันนึงเนาะค่ะเนาะสองข้างข้างซ้ายข้างขวา ข้างซ้ายหั้นดูดีแล้วค่ะบ่ได้มีปัญหาเตอแต่ว่าข้างขวานี่เศษเหล็กมันไปเข้ากับเซ็นเตอร์นะคะตรงจุดเซ็นเตอร์ของตาแฟนเอ้ยพอดีพอดี มันก็เลยเอาออกยากแต่ว่าเพิ่นก็พยายามเอาออก เทื่อแรกหั้นบ่ได้ค่ะเพิ่นก็เลยเฮอยามาทา แล้วมื้อต่อมาเลย ไปอีกค่ะแต่เอ้ยก็ได้ไปอีกอันนี้เว้าเรื่องอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่เนาะค่ะเนาะก็ไปอีกเพิ่นก็เลยหมอเพิ่นก็ หมอตามีอยู่8คนค่ะอยู่นำคลินิกอยู่แถวเฮือนเอ้ยนี่ แต่ว่ามันก็เป็นหมอของโรงพยาบาลนั่นล่ะค่ะเพิ่นแยกมาทำคลินิกตาต่างหาก ก็เลยอีกผู้นึงเพิ่นก็เลยเอาออกได้ค่ะแต่ว่ามันสิเป็นอัน เป็นแผลเป็นเพิ่นบอกในตาเด้อค่ะมันเป็นแผลเป็นเพราะว่าแล้วอันนี้เพิ่นก็บ่กล้าเอ็ดเยอะเพราะว่ามันเป็นเซ็นเตอร์นะคะมันติดเซ็นเตอร์ของตาเลยแต่ว่าแฟนเอ้ยสิ บ่มีปัญหาต่อการมองเห็นกันตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามันคล้ายๆว่าเฮามองไปแล้วมันมีจุดเลยที่ว่ามันอุ๊ยมันคือบ่ออกไปจากตาเฮาจักเทื่อซิค่ะมันเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ก็เลยอันเพิ่นก็เอายามาหยอดแล้วก็ไปตรวจ3มื้อติดๆกัน ก็ มื้อแรกก็โอ๊ยค่ะน้ำหูน้ำตาไหลเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอักเสบว่างั้นน่ะปะแต่ว่ามื้อที่2ที่3ก็ค่อยยังชั่วขึ้น วันนี้อาทิตย์นี้ก็ อีก 2 มื้อค่ะ ก็ไปตรวจอีก แล้วก็เพิ่นก็เฮอยามาอีกชนิดหนึ่งมาหยอด ก็โชคดีอยู่ เพราะว่าแฟนเอื้อยก็ถามเพิ่นอยู่ค่ะ แฟนว่าเป็นเพิ่นว่าบ่เป็นตัวแล้ว เพราะว่า แต่ว่าตาข้างขวามันก็มีจุดที่ว่าอันมองไปแล้วมันบ่แม่นว่าน่ะเห็นหมด แต่ว่าเห็นหมดแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นจุดนิดนึงเสียค่ะ เพราะว่ามันเป็นแผลเป็น หมอเพิ่นก็เลยบอกว่าเอ็ดเตอบ่ได้ เพราะว่าอายุเยอะ แล้วก็ถ้าว่าน่ะผ่าตัด แล้วก็ใส่อย่างอื่น อันที่ว่าเป็นอันนั้นใหม่นี่เพิ่นบ่ค่อยแนะนำ เพราะว่าอันอายุรุ่นคุณสอแล้วย่านมันมีปัญหา เพิ่นบอก แต่ว่าแฟนเอื้อยก็เลยบอกว่าถ้าเฮาเบิ่งได้แบบนี้แล้วเฮาบ่ได้เป็นเตอก็บ่เอ็ดเตอ แต่ว่าบ่ให้มันมีอักเสบจังค่ะ ก็เลยอันเอื้อยตุ๊กตาก็ค่อยยังชั่ว มันก็ขับรถอันเตอได้หมดแล้วค่ะ บ่ได้มีปัญหา แต่ว่าเฮาแฮ่งอันกังวลเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้อยู่นำกันสองคนว่างั้นเถอะปะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังหยอดตาอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นหยอดเช้ากับเย็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หยอดมื้อเช้านี้ เพราะเพิ่นบ่อยู่ค่ะ ไปนำหมู่เพิ่น ก็หยอดมื้อเช้านี้แล้วก็มื้อแลงมาก็หยอดอีกทีซิค่ะ ก็หยอดเองดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยก็บ่ได้หยอดให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นหยอดเองถนัดเพิ่น เว้นแต่ยาที่เป็นครีมมาเอื้อยต้องทาให้เพิ่นเนาะค่ะ นำลูกตานี่ เพราะว่ามันน่ะไปใช้มือป้ายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็หมอเพิ่นบ่ใช้ เพราะว่ามันเป็นแผลเปิด น้ำตาเป็นแผลเปิด เพิ่นเลยเฮออีกอัน ยาหยอดอีกอันหนึ่งเพิ่นบอก ก็ใช้หนเดียวแล้วค่ะ ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลย ก็อุบัติเหตุนี่ก็เกิดได้ตลอดนะคะ แฟนเอื้อยก็เส่อแว่นนะคะ เพิ่นแฮ่งเทคแคร์ดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสงสัยมันน่ะลอดเข้าใต้ตาเนี่ยค่ะ เพราะว่าแว่นบางทีก็เฮาก้มเฮาเงยแล้วมันก็ อันนี้เนาะค่ะเนาะ มันสามารถลอดได้เด้อค่ะ เอื้อยว่า เอื้อยมาสังเกตเบิ่ง หรือไม่ก็เข้าทางข้างๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเกิดจังหวะที่เฮาอัน มันสวยสิเนาะค่ะเนาะ มันก็เศษน้อยๆ นะคะ เศษเหล็กน้อยๆ ระวังเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ก็ได้ ถ้าไปเอ็ดพวกเหล็กพวกตัวนี้ก็เศษมงเศษไม้นี่ก็ระวังนะคะ ถ้าว่าอุบัติเหตุแล้วมันจิบเข้าแล้วมันบ่รู้ตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แฮ่งอันเล่าสู่กันฟังค่ะ มันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าดีที่ว่าอันแฟนเอื้อยก็บ่เป็นเตอค่ะ ปลอดภัยทุกอย่าง ก็เอื้อยก็ดีใจนำ เพราะว่าถ้าเป็นหั้นเป็นนี่ก็ตกกะใจเนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นก็ตกกะใจเด้อค่ะ เพราะว่าหมู่เพิ่นก็เคยเจอคนที่ทำนี่ก็ เมื่ออันหลายปีที่แล้ว เพราะว่าเพิ่นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็แบบนี้แหละค่ะ เข้าทั้งสองตา อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็บ่ อันใช้ได้อยู่ แต่ว่าเป็นอันแผลนะคะ แต่ว่าเพิ่นยังอายุน้อยเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้เอ็ด แต่เพราะว่าหูตาเพิ่นแผวพราวดีว่างั้นเถอะปะ แต่แฟนเอื้อยตุ๊กตาว่าเป็น กับเอื้อยตุ๊กตาว่าเป็นวัยคุณโสเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องดูแล อันแฟนเอื้อยก็คักค่ะ เพิ่นก็อันนั้น ถ้าว่าถ้าเบิ่ง เพิ่นก็บอกว่า โอ้ สำหรับลูกกะตาหรืออันเตอเฮาเนี่ย เฮาก็ระวัง เพราะว่าถ้าเฮาอันเกิดเป็นนั้นเป็นนี้แล้วมันยากเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดตัวเองอันนั้นแล้วมันก็บ่คักว่างั้นเถอะปะ ก็เลย แต่ว่ามันก็คักหมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างก็ปกติ อาทิตย์นี้ก็ไปตรวจอีกเทื่อเนาะค่ะ ไปคอนโทรลเนาะค่ะ เพิ่นก็หมอเพิ่นว่ามันบ่ได้มีแผลอัน โทษๆ เดี๋ยวหลายมึงไหมคะ กินแล้วเอียง มันบ่ได้อันแผลมันเปิด แต่ว่ามันอันที่ว่ายาหยอดนี่มันทำให้แผลน้อยลง มันเป็นแผลสดเนาะค่ะเนาะ การลูกกะตานี่ก็สำคัญเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้ อ่ะ ก็ใส่อัน จักใส่เรื่องเตอเด้อค่ะบัดนี้ <laughs> นั่งกินกาแฟ มาฮอดการอันอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ เอา ก็อันเว้าก่อนนั้นก็ลืมแล้วเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เบิ่งแม่ เป็นหมดเด้อค่ะ เป็นเอาหลายเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยของมื้อใหม่วันใหม่นะคะเด้อ มื้อนี้ก็แดดออก ช่วงนี้ก็แฮปปี้ค่ะ มีความสุข คือเพื่อนๆ มีแต่ความมันโชคดีเนาะค่ะเนาะ นำมันมื้อใหม่ว่างั้นเถอะปะ แล้วก็หน้าที่การงานก็แข็งแรงค่ะ เดินหน้าอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ อันผู้เหลือค้าขายก็ขายดีนะคะเด้อ แล้วก็ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆ ค่ะ ให้หายไวๆ ซะเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ที่มานั่งแฮงกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟลางเทื่อก็จักเราคุยเตอฟังว่างั้นเถอะปะ คุยไปเต็กค่ะ คุยก็จนกาแฟหมด ถ้าน่ะมานั่งบ่คุยเนี่ยพันกะไหลอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เอ้า เราคือบ่เว้าเตอสินี่นะค่ะ มันก็เป็นอันบ่เหมาะเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอื้อยแต่คึด เอื้อยตุ๊กตาคึดแต่ออก เอื้อยก็ใส่ให้ฟัง ถ้าว่ามันบ่ไปพาดพิงถึงคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันพาดพิงก็บ่ได้ใส่ละค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นอัน บ่แม่นนิสัยเอื้อยว่างั้นเถอะปะ ถ้าเรื่องเหลือใช้ได้เอื้อยก็ใช้เล่าให้ฟังค่ะ ถ้าเรื่องเหลือที่ว่ามันเล่าแล้วมันมีปัญหากับตัวเองก็บ่เล่าบ่ทำเนาะค่ะเนาะ ก็คือมีแต่ความสุขทุกบ้านทุกคนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ